คืนนี้ฝนแรงลมกระโชก พรุ่งนี้อากาศเปลี่ยน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเกิดขึ้นในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ที่หลายพื้นที่เริ่มมีอากาศเปลี่ยนแปลง และเตรียมตัวรับมือเข้าสู่ช่วงเดือนที่ร้อนที่สุดของปี คือเดือนเมษายนที่จะถึงนี้โดยในค่ำวันนี้จะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นไร ยังคงมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ใดบ้าง ส่วนวันพรุ่งนี้พื้นที่ใดยังคงมีฝน สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมา พบว่ามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นแล้วในบริเวณจังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครราชสีมา สุรินทร์ อุบลราชธานี ราชบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยมีฝนตกหนักกระจายตัวส่วนมากในบริเวณภาคใต้ ซึ่งในช่วงค่ำวันนี้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้จนถึงช่วงดึก ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนจะเริ่มลดน้อยถอยลงในค่ำวันนี้อาจยังคงมีฝนเล็กน้อยกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คือในวันพรุ่งนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในทุกภาค ประกอบกับลมในระดับล่างที่เคยพัดเสริมเติมความชื้น เริ่มอ่อนกำลังลง และถูกกดด้วยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่ ห้าพันห้าร้อย เมตรจะพัดมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกแทบไม่มีฝน อาจมีเมฆครึ้ม หรือมีฝนเล็กน้อยเพียงบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออกตอนล่างด้วย ในขณะที่อุณหภูมิจะค่อยๆขยับสูงขึ้นในช่วงกลางวันคาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณภาคใต้ถือว่าเป็นพื้นที่เดียวที่ในวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและอาจมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่ตอนบนของภาคที่จังหวัดเพชรบุรีไล่เลียงลงไปถึงตอนล่างของภาคที่จังหวัดนราธิวาสเลยทีเดียวโดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม จากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากลักษณะอากาศที่บริเวณประเทศไทยของเรา อุณหภูมิจะค่อยๆขยับสูงขึ้น ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ที่ต้องให้การดูแลเป็นพิเศษ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเองก็เช่นกันค่ะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเช่นนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง นอกจากนี้ฝุ่นละอองและหมอกควันในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ยังคงมีการสะสมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนลง โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนเมือง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สวมใส่หน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ตลอดเวลา เมื่อต้องออกทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้ง พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านเฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศไปพร้อมกันกับแอดมินอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ